มาเล่าสู่ท่านฟังเพราะาเป็นแนวทางปฏิบัติและการปฏิบัตินี่เป็นการปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรผลก็ไม่ใช่มรรผลในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่เป็นสมัยปัจจุบันที่เรายังรู้จักพอสอ,อยู่นี่เองหรือว่าเป็นพอสอถอยหลังจากนี้ไปไม่นานนัก สำหรับปฏิปทาของท่านบันเท่านี้จะขอย่อลงให้สั้นที่สุดเพื่อเป็นแนวทางกบับรรดาท่านหลายที่นำไปประพฤติปฏิบัติถ้ายาวเกินไปแล้วก็ฟังมันยุ่งความจริงก็ไม่มีอะไรมากมันอยู่ที่กำลังใจจริงเท่านั้นคือว่าเราจะจริงกันตอนไหนจริงดีหรือว,ว่าจริงเหลว ถ้าเราจริงดีมันก็ได้ดีถ้าเราจริงเลวมันก็ได้เลวคําว่าสัจจะมันได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งจริงดีแล้วก็จริงเลวแล้นี้สําหรับปฏิบัติท่านสำหรับท่านโบเท่าก็คงจะเหมือนกับพวกเราว่าคงจะจริงทั้งดีแล้วก็คงจริงทั้งเลวมาก่อน คนทุกคนเกิดมาในโลกไม่มีใครเป็นพระ้าหันมาจากทองพ่อทองแม่และคนทุกคนที่เกิดใหม่โลกก็ทําทั้งความดีและความชั่วร่วมกันไม่ใช่พลูมาจากทองแม่แล้วก็พบแต่ความดีสร้างความดีเสียทั้งหมดฟังกันต่อไปเมื่อท่านไปพบหลวงพ่อเนียมผมแยกขอสรุปทั้งหมด เพราะว่าปฏิปทาของครูบาอาจารย์สมัยนั้นเป็นปฏิปทาที่ไม่งอโรคสิทธิ์ไม่ใช่ว่าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาสแสวงหาโรคสิทธิ์แต่จะถือว่าท่านเป็นพระที่มีใจคับแคบมันก็ไม่ถูกคือถ้าต้องการแต่คนดี เหมือนกับคนที่นักเล่นแร่แปรธาตุสมัยนั้นเขาเล่นแร่แปรธาตุกันมากเขาแร่ต่างๆมาผสมกันเขา้าซัดให้เป็นทองล้อมให้ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็ทำให้เป็นทองคำตามวัดตำวาต่างๆเขาก็เล่นกันมากพระชอบเล่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องไปเรียนมาจากต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่ที่ทําได้มันจะเป็นนักคือค,คล้ายๆกับมีทองผสมกับทองแดงแต่ว่าบางท่านก็สามารถทําเป็นทองคําได้โดยที่ไม่ต้องข้ามน้ําข้ามตะเลไปเรียนที่ไหนผมเองเจอหลายท่านเียกันที่มีความรู้ประเภทนี้แล้วแต่ละท่านก็ดีเมื่อทำได้แล้วก็ให้เจ็คตรวจ เห็นว่าเป็นทองคําแท้จะทําขึ้นมาก็เฉพาะในการสร้างทฐานวัลวัตุในพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่นําวิชาความรู้ความสามารถส่วนนี้ไปสร้างตัวให้มันเกิดสุขเป็นมหาสธีถ้าสร้างโบสถ์สร้างศางลาท่านบรินสร้างวัดสร้างวาท่านทำทำเฉพาะด้านวิหารทาน นอกส่วนอื่นนอกจากนั้นใครไปจ้างท่านก็ไม่ทำซื้อท่านก็ไม่ขายกำลังใจนักเล่นแปรธาตุดีมีความเข้มแข็งชั้นใดครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานในสมัยนั้นก็มีความเข้มแข็งเช่นนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุเขาจะหา,าเฉพาะแร่ที่มันจะเป็นประโยชน์ เอามาผสมกันเข้าจะเป็นนาคได้จะเป็นทองได้เขาจึงจย่เอาถ้าหกากว่าจะเป็นแร่ประเภทไหนก็ตามจะมีคุณค่าสวยงามขนาดไหนก็ตามถ้าไม่สามารถจะผสมเป็นนาคได้เป็นทองได้ท่านก็ไม่ประสงค์ข้อนี้มีประมาณชั้นใดคณะครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่ต้องการคนสักแต่ว่าคนในนักปฏิบัติสักแต่ว่าปฏิบัติเป็นในเพียงเห็นชาวบ้านเขาทํากันก็จะทําท่านไม่ต้องการท่านต้องการคนที่มีความจริงในด้านดีหรือไม่ต้องการที่คนมีความจริงในด้านเลวยะนั้นในสมัยที่ท่านบูเท่าไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามข้อสรุป ตามบันทึกของท่านก็มักจะถูกครูบาอาจารย์เทศเอาซะก่อนด่าเอาบ้างว่าเอาบ้างทำทุกอย่างให้เกิดความโกรธจะได้มีความเบื่อหน่ายแต่ว่าเมื่อเห็นว่าทนได้ก็สอนดีทุกท่านตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมนี่เป็นพระที่คนทั้งหลายบ้านใกล้ๆเขาหาว่าท่านบากวาจยรู้ว่าดีได้เพรวะว่าเนียมจะตายเสียแล้ว มารู้กันดีจริงๆคนใกล้ๆในเมื่อพคตเตียมตายเป็นนานแล้วคนอื่นเขาไปคว้าความดีกันมาหมดนี่เป็นกฎธรรมดาของพระพระจะดีขนาดไหนก็าตามคนใกล้ไม่เคยเห็นความดีมีแต่คนดีเขาอยู่ไกลเท่านั้นจึงจะรู้ความดีกว่าจะรู้ว่าดีกขหมดตายไปแล้ว พอตายไปแล้วทำไงก็อ้างที่ว่าฉันเป็นศิษย์ต้นกุฏิฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นคนกละไิดนี่เป็นเรื่องหลอกหลวงโลกสมัยที่หลวงพ่อเนียมท่านดาท่านว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อให้โกรธในเมื่อท่านผู้เท่าคณะของท่านไม่โกรธว,วันที่สี่ท่านถามว่าเองไม่โกรธหรือ ท่านก็บอกว่าท่านจะโกรธทําไมไอโกรธมันเป็นไฟโทสักขีไฟคือโทสะมันเผาผลันใจร้อนคนที่มีความโกรธไม่มีความสุขคนที่มักโกรธหาความดีไม่ได้หลวงพ่อเนียมท่านก็ยิ้มเพิ่งมีการยิ้มในวันนั้นยิ้มแล้วก็บอกว่านี่พวกพวกมึงดา่ากูหรือไง ในนั้นบอกก็ไม่แท่นทั้่านมาไดรดาแล้วก็ท่านก็นถามว่าที่กูด่ามึงเนี่ยมึงไม่โกรธหรือท่านผู้เฒ่าก็ตอบว่าหลวงพ่อมาดรดาผมหลวงพ่อด่าใครต่อใครป้นเปี่ยนไปหมดเฮ้พวกผมอยู่นี่หลวงพ่อไม่ได้ด่าเลยด่าโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยมันเลยผมไปหมดจะไม่โทกผมรอ,อก ในโคตรพ่อโคตรแม่ของผมท่านจะรับหรือไม่รับก็ไม่ทราบท่านตายไปหมดแล้วท่านได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบนองพ่อก็หัวเราะชอบใจเออแล้วก็บอกเออไอคนกุงเก่านี่มันยังนี้นะไอครูมาอาจารย์ก็มันแบบนี้หน้าด่านหูด่านใจด,าดา่านด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บไอลูกศิษย์นก็เหมือนกันมันคงจะสั่งสอนกันมาเอา้าถ้าไม่โกรดทนได้เชิญ วันนี้ไปหาข้านในกุติตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายยามเวลาที่เข้าไปหาท่านยามนั้นเรามองกันตามตามบันทึกของท่านบุเาวาท่านบอกว่าโอ้โหผิดไปถนัดยามที่เห็นในการก่อนนุ่งผ้าลอยชายเอาผ้าอาบิพื้นหนึ่งคลองขอ เดินไปไม่มีจีวรไม่มีอางสะทำท่าเหมือนกับขอประทานอภัยเพราะว่าพระพ่อพนยมท่านเป็นพระที่มีความสำคัญที่เราเห็นกันว่าคนที่ไม่มีวัฒนธรรมหรือว่าคนบ้าบ้าบวรนั่นเองแต่ถ้าว่าโบราณท่านบอกว่าคนประเภทนี้เป็นประเภทผ้ากีริ้วห่อทอง เนื้อแท้น้ำจิตของท่านเหมือนกับเพ็ดที่ใสเป็นแก้วเวลาที่เข้าไปพบเวลานั้นก็มีความแผ่วเปล่าเป็นพระหนุ่มนงสบงทรงชีวรพาสสังคติตะเกียงตะเกียงกระจุกเล็กๆแสงสลัวสลัวแต่ถ้าว่าในห้องนั้นมีแสงสว่างผิดปกติคล้ายกับตะเกียงจะพายุสองสามลูกเข้าไปจุดไว้ มองดูหน้าท่านกลายเป็นพระหนุ่มผิวพรรณผ่องใสอิ่มเอิบสวยสดงดงามขณะท่านบูเท่าเข้าไปจักถอยหน้าถอยหลังว่าเอ๊ะนี่หลวงพ่อเนียมใช่หรือไม่ใช่ในที่สดให้นก็กวักมือยิ้มบอกกัมาเถอะใช่ไม่ผิดตัวล็อกเย่าอเพิ่งไปสงสัยในห้องนี้มันมีคนเดียวฉัน ขณะท่านผู้เท่าเข้าไปกาปราบต่อพเสการพร้อมด้วยดอกไม้ทุกเทียนท่านก็นเลยบอกว่าไอ้ฉันเนี่ยมันไปนอย่างนี้แมันก็ไม่แน่ที่เขาว่าบ้าบ้าวบ,บ่าบ่าก็ทุกทั้งนี้ก็เพราะว่าบางทีชิงก็นหนุ่มบางทีเช้่ยแก่เอาละเรื่องนั้นยกไปเรื่องกันคันห้าไม่มีความหมายจะถืออะไรเป็นสาระสาระที่เราต้องการก็คือธรรม ทำส่วนใดที่เธอต้องการทำส่วนนั้นเธอมีแล้ว,ท,ว,ท,วทุกอย่างเพราะว่าครูบาอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมดที่เธอมาหาฉันนี่ก็มาตามครูบาอาจารย์สั่งนึกว่าคิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษแต่ความจรงิงฉันไม่มีอะไรวิเศษเลยขันห้าของฉันมันก็เลวมันจะพัง สภาพร่างกายก็ไม่ดีความจดจำก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทุกอย่างมันหาความดีอะไรไม่ได้ฉะนั้นเธอจงอย่ายึดถือขันห้าเป็นสำคัญจงอย่ามีความเข้าใจว่าขันห้ามีความหมายขันห้าไม่เป็นที่พึ่งขันห้าไม่เป็นสระณะขันห้าไม่เป็นปัจจัยให้เราเกิดความสุข ขันห้าเป็นดินแดนนำมามาซึ่งความทุกข์ขันห้าไม่กีรังอย่างยืนมม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น <c oughs> แล้วก็มีความแปรปรวนไปในทแากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดขอเธอจงยืดอย่าถือความสำคัญของขันห้าของฉันเป็นประโยชน์เป็นอันว่าพอเริ่มตน้นท่านก็ล่อขันห้าเขาเต็มเป่า แล้จงจำไ้ด้วยว่ามันไม่ใช่แต่ขันห้าของฉันเท่านั้นแม้แต่ขันห้าของเธอก็เหมือนกันขันห้าของคนอื่นใดก็เหมือนกันขันห้าของสายก็เหมือนกันแม้วัตถุธาตุต่างๆที่เป็นธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็เหมือนกันไม่มันไม่ใช่ฐานที่ตั้งของความสุขมันเป็นฐานที่ตั้งของความทุกข์ มันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรจรังย่ง,งยนืนในที่สุดมันก็สลายตัวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าอนัตตาเอาคนแล้วนั้นหลังจากนั้นท่านก็ถามว่าเธอต้องการอะไรความจริงท่านผู้เท่าเล่าไว้บอกว่าท่านจะไม่สอนต่อไปก็พอแล้ว พวกเราที่มาเนี่มาก็อยากฟังอยา่างนี้อยากฟังเรื่องของขันหา้าว่าสภาวะตามความเป็นจริงมันยังไงเพื่อเป็นการยืนยันกับคำสั่งสอนของหลวงพ่อปานเมื่อท่านพูดจบคณะท่านบัเท่าก็กราบพระสศักการพระหลวงพ่อพอ,พอ,พอรับสิ่งนี้ผมต้องการหลวงพ่อพูดหมดแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเหลืออยู่นิดหนึ่งว่าพวกผม <c oughs> สิ่งที่มีความประสงค์นั่นก็คืออรหัตผลอยากจะทราบว่าพวกผมนี่จะเป็นพ้าหลังกับเขาได้ไหมท่านก็ยิม้มยิ้มแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอไม่น่าจะถาม ว่าในเวลาใดที่ทำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยยังมีครบถ้วนทั้งพระธรรมระวินันในขณะนั้นถ้าคนเอาจริงเป็นพระหัน์ใด้หมดทุกคนขณนท่านบุเท่าจะในกล่าวตรมปราเสกการอีกครั้งหนึ่งถามว่าทั้งนี้ต้องอาศัยบารมีใช่ไหมครับ ถ้าบารมีไม่ดีพอก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ท่านตอบว่าบารมีไม่ดีนะไม่เมียบารมีทุกบารมีดีหมดเว้นไว้แต่ใจคนมันไม่ดีถ้าบารมีเท่านั้นเอาคนแล้วกราเรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกันสามคนสามองค์ <c oughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ ท่านมองหน้าคนนั้นคลั้งมองหน้าคนนี้ครั้งมังนองหน้าคนนั่งคลั้งท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนนั่นแหละถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็นท่านก็เลยกราบเรียนถามท่านตามบันทึกท่านกล่าวว่าเป็นกันเมือ่อไรเขาอยากเป็นเมื่อไรก็เป็นเมือนั้น แต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปรารถนาพุทธภูมิคนนี้จะเป็นที่หลังเขาจนถ้าทั่งเ,เรื่องใจจากพุทธภูมิเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อน,นั้นแต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่ายีสา่สิบพรรษาสำหรับเจ้าสองคนนั้น เพียงแค่พรรษาที่สองมันก็ได้อรหันพร้อมไปได้วยปฏิสัมภิทายาณแต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่าพระอภิญญาแต่ความจริงเป็นปฏิสัมภิทาเพราะเขาได้สมาบัรแปกันต่อตัน้นั้นไปก็ขอศึกษาว <c oughs> ่าติเวทาเพื่อความเป็นอรหัน แต่ก็บอกว่าปฏิปทาเพื่อความเปรียะะหันนี่มันไม่มีไม่มีอะไรอสอนเธอเพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมดแต่ถ้าว่าอาจารย์ของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของรู้สิทธิ์นี่เป็การหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึง เขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูกแต่ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภ,ภูมิจะทรงอารมณ์มิปัสนายนคู่กับสมถภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมถภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมด คือทั้งกรรมฐานสี่สแล้วก็มหามหาปฏิปทานาสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก <c oughs> จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกําลังใจสูงที่เรียกว่ามีบารมีสูงมิฉชนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่ความสนใจในปฏิปทาสุน,นีของเขามีครบ ในด้านมิปัสนายานก็มีแต่ถ้าว่าจะบรรลุมรคลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กลายย้ายืนยันแต่ความจริงคําสอนมันนั้นเขาสอนครบเขาสอนครบทุกอย่างเมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้การเป็นพระโสดาบันก็ดีการเป็นพระศีทาคานาคาลหลานก็ดี เขาศึกษากันตัวเดียวคือสกายทิฐิเมื่อตัดสกายทิฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์แต่ได้ว่าตอนที่จะตัดสกายทิฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปัสนาญาณอันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้ ข้าฌานออกชานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการทรงตัวแล้วทำจิตให้ทรงในชานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัตแปดมาแล้วและก็ศึกษาด้านในพิญญามาแล้วอย่างนี้เป็นของไม่ยากไม้ได้มีปัสนาญาณ ใช้กำลังสมาบัตแปดเป็นกำลังใหญ่ทรงใจให้ทรงจุตัวแล้วถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิพิจารณาขันห้าว่าขันห้ามันเป็นภัยสำหรับเรามันเป็นมรตูธาตุที่สร้างเดชทุกข์สร้างเดชโทษไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมองดูขันห้าสิ เพื่อร่างกายเกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไหร่มันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วยแล้วก็มันก็ยังขืนป่วยเราไม่ต้องการจะเพียมันก็เพียเราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตายเนี่ยในเมื่อขันห้ามันมีความเลวรามอย่างนี้เราจะคบคาสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไรอันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นประสง์ดาบันระงับความพอใจในขันห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอแล้วส่งศินให้บริสุทธ ศีลควรทําเป็นศีลานุสติกรมาศีลานุสติกรมฐา,านทรงศีลให้เป็นกําลังฌานคําว่าฌานคือทรงอารมณ์อยู่ในศีลตลอดฟันตลอดคืนไม่ยอมไม่ศีลบกพร่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีสงฌานลืมตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมาคุยกับแมวศีลส,ส่งตัวใช่ใด เจอหน้าคนเขนาดา่าเขาว่าเขานินทาสินเราไม่หวั่นไหวใช้ได้น้อมใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยแต่สามรายการคือทรงพรกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌานคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังคานุสติให้ทรงตัวความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ต้องมานั่งสอนอะไรกัน เว้นไว้แต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์พนิพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้นฉะนั้นจงตัดสินใจใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้สรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้ายท้าไม่อย่างนั้นใช้กำลังแห่งพิญญาสมาบัติของเธอขึ้นไปนมเสกการองค์สมเด็จปะสัาสาสมุทธเจ้า แล้วศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอแล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้นมันไม่ช้าไม่นานกำลังสมาบัติแปดราพิญญาของเธอสามารถจะช่วยเธอเปรพันอรหันได้ภายในเจ็ดวันก็ได้ภายในเจ็ดเดือนก็ได้แต่คาว่าเจ็ดปีไม่มี สำหรับคนที่ทรงอภิญญาหกและไปสมิธายานอย่างเร็วที่สุดภายในหนึ่งเ,เดือนก็ได้ให้รักษา,ากำลังใจตามนี้และสำหรับเจ้าคนนี้ปรารถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอดอาจารย์เองบอกแล้วว่าสิบปีออกจากวัดนั่นอาจารย์เขารู้ เพราะเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้จะต้องปฏิบัติตัดทางตภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบาร,รมีอื่นเพิ่มเติมเพราะในฐานะเป็นพระเป็นพระโพธิสัตว์และเวลานั้นมาตัดสินใจรัดภายในเดือนเดียวก็สำเร็จพักผลเว้นอันว่าท่านก็สอนอะไรไม่มาก ให้บอกว่าจงจำไว้ว่าพระโสดาบันนะไม่มีอะไรกำลังใจที่ส่งเป็นฌานเธอมีอยู่แล้วเป็นไว้แต่ว่าขาดอุปสมานุสติกรรมฐานกลับไปใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแต่ความจริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ว่าแกไม่ยึดไว้เป็นอารมณ์โดยเฉพาะเท่านั้นโมไปเล่นสมาบัติกันเพลินไปโมไปเล่นอภิญญากันเพลินไปมันก็ใช้ไม่ได้ ว่าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอาจารย์เขาเก่งอย่างนั้นเขาเอาแค่นั้นไอตัวลรกศิษย์มันก็ไปแค่นั้นตอนนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเธอจะไปไกลในด้านสาวกภูมงเขายังส่งมานี่ถามท่านว่าสำหรับพระสกิทาคามีท่านบอกไอ้นี่กูไม่สอนบ่อยสกิทาคามีกับกับพระโสดาบันมันก็คล้ายคลึงกันกำลังของพวกแกมันเลยไปแล้วนี่ ถ้าถามที่อนาคามีมันก็ท้งบอกมันก็ไม่อยากในเมื่อเราได้สมาบัตแปดได้พิญญาสมาบัติก็ใช้กายตานุสติกัวาสุปกรรมฐานให้ช่ำใจควบกับเสกายทิฐินอกจากเห็นว่าสุกปโลกก็เห็นว่ามันจะสลายตัวเสียด้วยแล้วมันสุกปรกเน่าเละอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราจะพอใจ สำหรับความโกรธความย่ำบ,บาดนั้นเวลานี่แล็คมข่มใจได้วยด้วยอำนาจของสมาบัติแปด 8. แล้วก็มันไม่หนักอะไรใช้วิปัใช้วิปสัสนาญาณคือสก,กายาติทิโคขไว้ว่าไอคนมันด่ามันด่าไม่ถูกเราอย่างที่เองคิดจงนั้นพูดเนมันถูกกันแล้วด่าเขาก็ด่าขันห้าไอขันห้ามันไม่ใช่เรา,มเรา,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 าไม่ใชียเราให้ยาจะด่าก็เชิญด่าไปตามใจ เราไม่สะดุ้งสะเทือนคนด่ดเขาตกนรกไปเองแล้วเรามีเมตตาพอมีหานสีนี่มันก็ได้หมดแล้วนี่วะกรมาถานสี่สิบเราศึกษาหมดไม่เห็นมีอะไรต้องสอนต่อไปเราถามท่านถาม,ถาม,ถามว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงท่านบอกนั่นมันเรื่องขีพงแล้วก็อย่าไปติดในฌานมันเกินไปส่ฌานเราใช้แต่จงถือว่าอย่าติด ในรูปประชานและรูปประชานที่เราได้ว่าเป็นของวิเศษถือว่ามันเป็นกำลังใหญ่ที่ช่วยเราเข้ารหัสประหารกิเลสเท่านั้นและอารมณ์การถือตัวถือตนก็อย่าทนองตัวทนองตวนว่าผู้วิเศษนที่มันยังไปไม่ได้มันยังถือตัว,วผู้วิเศษได้พิญญาสมาบัติได้สมาบัติแปลกดีกว่าคนนั้นกูเลวกว่าคนนี่กูเสมอคนอนั้น อารมณ์อย่างนี้ก็ทิ้งไปเสียและไอตัวอุเทจาคืออารมณ์ที่คิดว่าเจ้าอยากจะไปเป็นพรหมจะเป็นเทวดานะั่นเลิกกันต้องการปณิพันธ์อย่างเดียวเท่านี้มันก็เป็นการตัดอวิชาความงโง่พระอรหันต์มีเท่านี้เป็นอันว่าอยู่กับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปเล่าเรื่องละเอียดเลยไม่มีความหมาย เอาความหมายในปฏิปทาที่ท่านสอนเท่านั้นท่านผู้เท่ากล่าวว่าอาศัยอยู่ในวัดของท่านศึกษาให้ท่านฝึกท่านสอนอบรมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนความจริงสิบวันเเสดทั้งวไล่กลับแล้วแต่ไปโดนพระดื้อไม่กลับมาถึงเวลาหนึ่งเดือนแต่นั้ชชํำชองนี้แล้วทั้งก็ไห่กลับไปอยู่เกะกไวัดกลับไปก็แล้วกันเลี่ยงตัวรอดได้แล้ว อรหันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิเวทาของท่านผู้เท่านี่หลวงพ่อเนียมสอนมากกว่านี้จะโดยย่อสรุปและเพียงเท่านี้หากว่าท่านทั้งหลาย,าลายมีกําลังใจดีเนี้วก็จริงในด้านของความดีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกเราเคยฟังกันมาทุกวัน หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาพิสุทธิสมเรจทั้งหลายมีความประสองค์อย่างนั้นก็มีผลฉินนั้นตามที่เพื่เนียมว่าสําหรับมองโดยวันนี้มองโดยเวลาก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกายให้ตรงดํารงจิตให้มันจะนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอัธยาศัย พิจารณาหรือภาวนากรรมาฐานไปตามอธัธยาศาัยที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรจนกว่าท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาสําหรับเวลานี้ไม่กําหนดให้พอใจเท่าไรทําเท่านั้นจะนั่งจะเดินยืน,จ,น,นจะเดินกันนอยจะน,นอนก็ได้ตามอธัธยาศัย